สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับผมนี่ วันนี้เพื่อนร่วมงานเอาให้หางมัวมานะครับผม วันนี้โค้ชชานก็เลยคิดอยากจะทำเป็น อะไรนะน้ำยาขิงน้ำยาขิงเนาะภาษาราชานเรียกน้ำยาขิงนะครับผม มะเขือน้ำยาขิงใส่หางงัวนะครับผม อันนี้จะเป็นสูตรของโค้ชชานเขาเองนะครับเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมมีอะไรบ้างนะครับ ครับผมเครื่องปรุงก็มีนี่เกลือชูรสครับผม อันนี้ขมิ้นพริกแดงขาดไม่ได้เลยนะครับผมถั่วเน่า แล้วก็ขิงน้ำยาขิงก็ต้องมีขิงนะครับผม อันนี้แคว้งด้วยนะครับผม อันนี้มะเขือเทศ อันนี้เป็นตะไคร้ พริก หอมแดงกระเทียมมะเขือเทศนะครับผม อันดับแรกเดี๋ยวเรามาสับหางหมูกันนะครับ นี่สับหางวัวก่อน โอ้ โอ้ย โอ้ เดี๋ยวค่อยล้างเอาครับผม เฮ้ย มันไปบนหมดแล้วทุกท่าน ไม่ต้องทำชิ้นใหญ่นะครับผม น่าจะไม่ได้ใส่หมดทุกท่าน มันเยอะเกินครับผม ใส่หมดทุกท่านเลย โอ้มันเยอะแล้วดู ต้องเอานี่เก็บไว้ เอาไว้ทำเมนูอื่นครับผม เสียดายมัน เดี๋ยวล้างน้ำก่อนนะครับ ผมมาเดี๋ยวเราเตรียมเครื่อง ตั้งหม้อแกงไว้ก่อน ชียังไม่ได้เอาไปเก็บเอาหน้าบ้านนี่ ผักชีอยู่ใกล้นี่เอง ก็กระเทียมครับผม ช่วงนี้ฝนตกทุกวันทุกท่านเลย ทำข้างนอกไม่ได้เลยนะครับผมเตาใหญ่ มีหลายท่านก็ทักมาโค้ชชายไม่ได้ทำเตาใหญ่แล้วหรอ <laughs> รออีกนิดหน่อยนะครับผมใจเย็นๆฝนตกช่วงนี้ โอ้ยทำกับข้าวไม่ได้ผลนะ น้ำมันไปวางหม้อก่อน ผม วางหม้อแกงลงก่อนลืมน้ำมันทุกท่าน <laughs> ลืมน้ำมันได้ยังไงครับทุกท่านเลยเอาใส่น้ำมันลงไปครับผม เดี๋ยวรอน้ำมันร้อนก่อนนะครับ
A few moments later.
ผม ผู้ชมก็เจียวหอมก่อนน้ำมันร้อนแล้ว นี่ กระเทียม ดูกระเทียมมันหอมหอม แล้วก็ใส่ด้วยหอมแดงนะครับผม ตามด้วยตะไคร้ มันร้อนไม่อย่างนั้นจะมีกลิ่น นี่ทุกท่าน โคเลโคเลเลยครับ ทำไมหม้อมันดิ้นจัง นี่หางวัว ใส่ลงไปเลยครับ โคเลโคเลแล้วก็ปิดฝาไว้ประมาณสัก10 นาทีนะครับผมรอหางแล้วก็ หั่นมะเขือก่อนนะครับผมแช่น้ำไว้ก่อนใส่เกลือนิดหน่อยครับ อันนี้เอาแช่น้ำไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะเอาเมล็ดในมันออกให้หมดครับ ผมตากล้องโอ้ติดหม้อแล้วทุกท่านนะหม้อแกงแล้วเราใส่น้ำก่อน ใส่น้ำแล้วก็ปิดฝาไว้ครึ่งชั่วโมงแล้วค่อยมาใส่มะเขือนะครับ เราให้หางวัวมันเปื่อยก่อน ใส่น้ำไว้1 ขวด ให้มันแห้งแล้วค่อยเติมอีก เขาสั่งก็ใส่พริกแดงลงไป ผมพริกแดง ใส่เลยนะครับ ฝนตกลงมาอีกแล้วนะฮะปิดฝาไว้ครับผม พอหางวัวสุกแล้วก็ตำ อันนี้ก่อนตำถั่วเน่าก่อนครับ เอาละครับผมก็ใส่พริก เน่าไปใส่เลยนะครับผม นี่รอน้ำร้อนก่อนนะครับ
A few moments later.
ครับผม น้ำร้อนหรือยัง เราจะใส่ถั่วเน่าถ้าน้ำร้อนก็1 2 3โอ้โหทุกคน ใส่ถั่วเน่าลงไปครับผม ประมาณ15 นาทีเราค่อยมาใส่มะเขือนะครับครับผมมาลูกกันนะครับ one two คอโอ้โห กลิ่นหอมมากเลยก็ฉันจะใส่มะเขือลงไปแล้วนะครับผมมะเขือแล้วก็มะแขวนนะครับผม อุ้ยทุกคน ตึกตะกล้องนี้เดี๋ยวมาแขวนใส่ลงไปเลยนะครับผม แล้วก็ ปิดฝาไว้เราไปเก็บผักชีก่อนนะครับผม อันนี้ปลูกไว้หน้าบ้านได้กินนะทุกท่านต้นหอมผักชีครับผม เราซื้อ อันนี้ใหม่ใบสดๆเลยครับผมกลิ่นหอมมากครับ เอาหางวัวไม่ใช่หางควาย ก็น้ำยาขิงต้องใส่ขิงเยอะๆนะครับผม หนึ่ง สอง สาม โอ้โห ผงนัวครับผมด้วยเกลือ โคดีโคดี โอ้โหน่ากินไหมปิดแก๊สครับ ดีเลยใส่ลงไปเลยนะครับผม ใส่ขิงเยอะๆ ตัวน้ำยาขิงก็โอ้โห ไป ชิมแล้วครับ กินแกงมะเขือน้ำยาขิงใส่หางวัวครับทุกท่านเลย ดู คนนี้หางวัวนี่นะครับผม <laughs> ร้อนๆควันขโมง เหมาะอีลำเดือคุณผู้ชม มันหอมของหางวัวนะครับเนาะยิ่งเราใส่ มะเขือเทศลงไปนะครับผมแล้วก็หอมเครื่องปรุงใส่ มะแขวนลงไปอีกโอ้โหอร่อยมากครับทุกท่านเลยโอ้โหสุดๆไปเลยครับผมมา โอ้อันนี้ไปไหนหมดอ่ะ ทำไมนี่น้อยจัง หายไปไหนหมดแล้ว ขมหวานครับผม คือ อร่อยมาก หางวัวเนี่ยอร่อยครับ มาได้ไหนครับคุณผู้ชม ฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวรัฐฉานด้วยนะครับ สวัสดีครับ